ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว
สวัสดีครับคุณฟังครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งทุกๆเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะม
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการครับรายการของเรากระจายเสียงในระบบ
ีสักวัน
เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับคุณฟังสามารถรับฟังได้ขณะที่ออกอากาศนี้แล้วก็รับฟังย้อนหลังได้ถึง หก เดือนด้วยครับรายการรวมใจเป็นหนึ่งผลิตรายการโดยความร่วมมือของสถานีวิทยุศึกษาและมูลนิธิการดำรงชีวิตอิสระคนพิการครับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับวันนี้ผมดีเจครูอุ๋ยอนันต์ประภาโสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและวันนี้นะครับคุณฟังครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเรายังอยู่ในบรรยากาศของงานเชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคุณวราวุฒิศิลปอาชามาร่วมพิธีด้วยแล้วก็มาร่วมเป็นเกียรติให้กับผู้นำคนพิการทั้ง สิบ ท่านด้วยนะครับที่มาได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับวันนี้จะต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่มีการเกริ่นนำแล้วก็ได้ฟังนโยบายของกระทรวงไปแล้วนะครับวันนี้เราจะฟัง บรรยากาศของการรับรางวัลแล้วก็การพูดคุยของผู้ได้รับรางวัลทั้ง สิบ ท่านนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บรรยากาศนั้นด้วยกันเลยครับ
ในลำดับต่อไปค่ะกับการประกาศรางวัลโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านการศึกษาท่านผู้นี้ค่ะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการผลักดันให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการทางด้านการศึกษาปัจจุบันท่านเป็นประธานฝ่ายสตรีและกลุ่มเป้าหมายพิเศษสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยร่วมกันแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรุณีลิ้มมณีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สวยงามค่ะ เป็นวันแห่งความสำเร็จ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ดิฉันเองก็ต้องผ่านอะไรมามากมาย เส้นทางของคนพิการไม่เคยง่าย สิ่งที่เราต้องมีคือความมุ่งมั่นและศรัทธาในตนเองว่าเราทำได้ และเราต้องให้โอกาสตนเอง โอกาสจะไม่หล่นมาจากฟากฟ้า หากเราไม่ไขว่คว้าและสร้างมันขึ้นมา และต่อให้โลกทั้งโลกจะไม่ให้โอกาสเรา แต่เราเนี่ยค่ะจะต้องเป็นคนที่ให้โอกาสตัวเราเอง ขอให้ทุกท่านอย่าละทิ้งความฝัน แล้วสักวันความสำเร็จจะเป็นของเรา และท้ายสุดนี้ดิฉันขอมอบความดีทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตและความสำเร็จทุกอย่างให้กับคนบนฟ้าก็คือคุณพ่อคุณแม่ ผู้ซึ่งสร้างดิฉันมาด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวลูกคนนี้เสมอ ขอบคุณคุณพ่อที่พูดกับลูกตลอดว่า ลูกทำได้ ลูกทำได้ คำสั้นๆแต่ทรงพลัง และในวันนี้ดิฉันขอส่งมอบคำทรงพลังนี้ให้กับทุกท่านว่าคุณทำได้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรุณีลิ้มมณีด้วยนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะ ผู้ที่จะได้รับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านศิลปะ ท่านผู้นี้ค่ะ เป็นผู้ที่ผลักดันศิลปกรรมต่างๆ ซึ่งได้ฝากนิทรรศการและผลงานไว้มากมาย รวมทั้งนะคะ ยังเป็นอาจารย์ นักจัดรายการวิทยุ นักกิจกรรม วิทยากร ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเพลงในมหกรรมดนตรีเพื่อคนพิการแห่งเอเชียครั้งที่สอง และในปัจจุบันนี้ค่ะ ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ขอแสดงความยินดีกับรางวัลในครั้งนี้ ปรบมือดังให้กับอาจารย์อนันต์ประภาโสค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มีค่าอันนี้นะครับ เพราะว่า ก็อยู่มาจนอายุประมาณนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องมาได้รับรางวัลตอนนี้นะ <laughs> สิ่งหนึ่งที่รู้สึกมาตั้งแต่เด็กจนปูนนี้ก็คือว่า เราไม่ได้อยากเป็นคนพิเศษครับ เราอยากจะเป็นคนธรรมดาเหมือนคนอื่นนั่นแหละ แล้วก็ที่โตมาทุกวันนี้ก็เพราะความอยากเป็นคนธรรมดานะฮะ คือเวลาที่เพื่อนๆทำอะไรได้เราอยากทำ เวลาที่คนที่ในสังคมนี้ทำอะไรได้เราอยากทำ แม้กระทั่งความที่เราเป็นคนวาดรูป เป็นคนจัดรายการวิทยุ เป็นคนทำหนังสือ หรือเป็นครูทุกวันนี้ ก็ทำเพราะว่าคนธรรมดาก็ทำกัน แล้วเราก็อยากทำเหมือนเขา แค่นั้นเองนะครับ พอวันนี้มาได้รับรางวัลที่รู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางผก.แล้วก็ท่านรัฐมนตรี แล้วก็ทาง ทีมงานทุกท่านที่ทำให้มีรางวัลนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดสุดท้ายก็คือว่า ขอบคุณครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่เลี้ยงผมมาเหมือนคนธรรมดาเลยนะครับ ครอบครัวไม่เคยให้ความรู้สึกว่าเราเป็นคนพิการนะครับ ทำผิดก็โดนทำโทษนะครับ ทำถูกต้องก็โดนชม มีหน้าที่ที่จะต้องทำในบ้าน พอเราโตมาเหมือนคนปกติ เราก็รู้สึกเหมือนเราเป็นคนปกติ ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตให้ปกติที่สุด เราก็จะมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กันให้กับอาจารย์อนันต์ประภาโสด้วยนะคะ และร่วมแสดงความยินดีกับอาจารย์กับรางวัลเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถถ่ายทอดทุกๆสิ่งผ่านทางศิลปะได้ และวันนี้ค่ะ อาจารย์อนันต์ก็เป็นผู้ที่ได้ทำให้พวกเราได้เห็นอย่างเป็นประจักษ์แล้ว ว่าศิลปะสามารถที่จะทำให้พวกเรามีแรงบันดาลใจได้อย่างไรบ้างค่ะ ทุกท่านคะในลำดับต่อไปค่ะ กับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านกีฬาร่วมแสดงความยินดีให้กับพลังอันแข็งแกร่งในครั้งนี้นะคะ ปรบมือดังให้กับคุณสายสุนีจะนะค่ะ
กราบสวัสดีท่านวรายุทธศิลปะอาชา ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และก็ผู้ใหญ่ ทุกๆท่านและทุกๆคนในที่นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติสำหรับ สายสุนีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณขอบพระคุณทางพกมากนะคะ ที่ มอบรางวัลที่ให้หนึ่งในท็อปสิบของผู้สร้างแรงบันดาลใจในการเป็นผู้นำนะคะ ก็กว่าสายสุนีจะมาถึงจุดนี้ก็ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็เป็นคนทั่วไป เป็นคนปกติทั่วไป แล้ววันหนึ่ง ก็ประสบอุบัติเหตุ ทุกอย่างมันพังชีวิตทั้งชีวิตพังหมด เรามองว่า เราไม่สามารถนับหนึ่งได้เลย ทั้งทั้งที่ครั้งหนึ่งเราก็ฟันฝ่ากับความยากจนในเราเป็นคนเชียงใหม่นะคะ กว่าจะดิ้นรนแล้วก็สามารถที่ประคองตัวเองได้และเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ก็พังทลายด้วยความ ชะตาชีวิตและก็พิการ แต่สุดท้าย เรานับหนึ่งได้ค่ะ ด้วยความที่คิดว่า เราสามารถดูแลตัวเองได้ ด้วยหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งก็คือ ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หน่วยงานนี้แหละค่ะทำให้แสนสุนีรับรู้ว่า ยังมีคนที่เหมือนเรา ยังมีคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราว่าสามารถใช้ชีวิตได้ สุดท้าย แสนสุนีก็บอกตัวเองว่าเรานับหนึ่งได้ เราต้องทำได้ ความฝัน เป้าหมาย และพลังใจสุดท้ายก็เริ่มเล่นเล่นกีฬา และก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณสังคมที่ให้โอกาส สัก ขอบคุณร่างกายของตัวเองค่ะ ที่สามารถประคองตัวเองด้วยความพิการ และ ดูแลตัวเองได้ และดูแลครอบครัวได้ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังค่ะให้กับนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบคุณสายสุนีจานะด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นการการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนแล้วค่ะ ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยและนี่คือหนึ่งความสามารถที่ได้แสดงให้เห็นอย่างเป็นประจักษ์ค่ะ ทุกท่านคะในลำดับต่อไปกับการขานรายนามผู้ที่ได้รับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านจิตอาสา วันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลด้านจิตอาสาค่ะ ท่านเป็นครูอาสาประจำศูนย์สร้างโอกาสเด็กสะพานพระรามแปดผู้ที่มีจิตอาสาที่ส่งต่อพลังบวก เพื่อที่จะต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กเร่ร่อน และเด็กในชุมชน ให้เป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไป ทุกท่านคะปรบมือดังให้กับหัวใจอันยิ่งใหญ่ของท่านนี้ค่ะ ปรบมือดังให้กับคุณครูชาวลิศาสมัยค่ะ
อาจจะเป็นรางวัลที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำ ทำไมผมถึงกล้าทำเพราะว่า ผมต้องก้าวข้ามความเป็นอ่าเป็นความคนพิการออกไปตรงนี้ครับผมขอเล่าชีวิตของตัวเองแล้วกันเพราะว่าตัวเองอ่ะ เป็นเป็นเมล็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์แต่แต่ทำไมผมทำให้ตัวเองสมบูรณ์ เรากินข้าวหลวง เราใช้เงินหลวง ผมขอบอกกับตัวเองว่า เมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์นะ อย่าให้คนอื่นนะได้เรียนรู้ว่าคนที่ไม่สมบูรณ์เขายังสามารถช่วยเหลือสังคมได้ ถึงแม้ ชีวิตของเราอ่ะจะไม่พร้อมใจเราพร้อม โอกาส สังคมต้องให้โอกาสพวกผม ผมถึงจะไม่กลัวอะไร แล้วก็ที่ที่สำคัญคือจิตใจของเรา ใจเราเท่านั้น ที่จะผ่านข้ามปัญหาต่างๆที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิต อย่างอย่างผมเนี่ย เขามองว่า ผู้พิการจะทำอะไรได้ คุณต้องให้โอกาสเรา คุณต้องเปิดใจเรา คนพิการนะครับเขาไม่ได้ขี้เกียจ คนที่ขี้เกียจคือร่างกายครบสามสิบสองครับขี้เกียจกว่าเราอีกเราอะเป็นคนขยันมีความอดทน ทุกวันเนี้ยผมจะไม่ยอมแพ้พวกเราไม่ใช่คนไม่ใช่คนพิการพวกเราคือคนพิเศษที่พวกคุณมอง มองตัวเขาว่าเขาเป็นคนพิเศษเขาสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้มันดีขึ้นขอขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณครูชวลิตด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าครูชวลิตค่ะจะบอกว่าตัวเองเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ แต่วันนี้ครูชวลิตได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือการสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ให้กับสังคมไทยค่ะ ในลำดับต่อไปค่ะกับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านอาชีพ ท่านผู้นี้ค่ะเป็นผู้พิการทางการเห็นด้วยโรคต้อหินเฉียบพลันเมื่ออายุ สิบสอง ปีด้วยความคิดบวกและรักการเรียน จึงพัฒนาตนเองให้ก้าวข้ามความพิการสำเร็จการศึกษาในหลากหลายสาขา จนกระทั่งได้คว้าปริญญาได้ถึง ห้า ปริญญา ปัจจุบันค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ปรบมือดังให้กับผู้สร้างแรงบันดาลใจในครั้งนี้ ให้กับดร.นันทนุช สุวรรณวุฒิค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้จัดงานนะคะแล้วก็ที่ทำงานนะคะตัวเองนะคะที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ หน่วยงานองค์กร ของคนพิการพี่น้องคนพิการที่ได้ ฟันฝ่าอุปสรรคมาร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันมากว่าสองทศวรรษนะคะก็ถือว่ายาวนานมากท้ายที่สุดเลยเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือขอขอบพระคุณครอบครัวนะคะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยเคียงข้างกันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เลยเชื่อว่านะคะทุกๆท่านคนพิการเนี่ยทุกๆท่านสามารถ ประสบความสำเร็จและมายืนอยู่จุดนี้ได้ เชื่อว่า คนทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถเพียงแต่อยากให้สังคมได้เปิดใจให้โอกาสนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ร่วมสร้างสังคมที่แห่งความเท่าเทียม สังคมที่ทุกคนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ สังคมที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็อย่างยั่งยืนด้วยค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ปรบมือดังให้กับดรนันทนุชสุวรรณวุฒิด้วยนะคะ ในลำดับต่อไปค่ะทุกท่านคะโลเชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านดนตรีค่ะ ปรบมือดังให้กับนางฟ้ากู่เจิง คุณแอนนี่ คุณอาทิตรดาจันชูวนิชกุลค่ะ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงพมนะคะ ท่านอธิบดีกรมพกนะคะ ผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ที่ทำให้แอนนี่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ แอนนี่เป็นผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ จากโรคจอประสาทตาเสื่อมตั้งแต่เกิด ซึ่งโรคนี้เขาจะทำลายการมองเห็นของแอนนี่ตั้งแต่เด็กมาจนถึงตอนนี้ใกล้จะดับแล้ว แล้วก็เป็นโรคที่ยังไม่มีวิธีรักษา แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตแอนนี่อะค่ะ ไม่ใช่โรค ไม่ใช่ทางกายภาพ ไม่ใช่การลดลงของการมองเห็น แต่เป็นมุมมองค่ะ ตอนแอนนี่เป็นเด็กๆนะคะ แอนนี่เอาแต่คิดว่าทำไมฉันต้องไม่เหมือนเพื่อน ทำไมฉันต้องเป็นโรคนี้ ทำไมฉันทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ แล้วก็เศร้ามาก เป็นชีวิตวัยเด็กที่รู้สึกแย่และทุกข์มาก พอแอนนี่ค่อยๆโตขึ้น ตอนที่แอนนี่เริ่มอยู่มัธยมจนเปลี่ยนมากตอนมหาวิทยาลัยที่แอนนี่ พลิกตัวเอง ไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไม่อยากทุกข์แบบนี้อีกแล้ว แอนนี่เริ่มหาศักยภาพของตัวเอง เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดเข้าไปหากลุ่มเพื่อน เข้าไปใช้ความสามารถของตัวเองจนเริ่มเป็นที่ยอมรับ จนตอนที่อยู่มหาวิทยาลัย แอนนี่เริ่มสำเร็จทั้งการเรียนแล้วก็กิจกรรม แล้วก็มีความสุขขึ้นมากๆ จากการมุมมองที่เริ่มเปลี่ยนไป รู้สึกว่าการนั่งหาคำถามหาคำตอบจากความทุกข์นั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตแอนนี่ดีขึ้น จนแอนนี่จบแล้วก็ได้ทำงานดีอยู่ที่พารากอน แต่วันหนึ่งมันมีฟ้าผ่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่แอนนี่ทำงานอยู่ที่พารากอนก็คือ แอนนี่มองไม่เห็นเยอะมากวูบลงตรงนั้นเลย แอนนี่ต้องออกจากงาน แล้วก็ถูกกลับไปอยู่ภูเก็ตเหมือนเดิม เพราะว่าเกือบจะมีอุบัติเหตุจากการทำงาน แล้วก็มีปัญหาครอบครัวต้องเลิกกับ ที่เพิ่งแต่งงานไป แล้วก็ต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตกงาน ทุกอย่างมันล้มอีกครั้งหนึ่ง แล้วตอนที่แอนนี่อยู่ที่กรุงเทพ สิบ ปีก่อนนั้นนะคะ ตอนที่แอนนี่ยังมองเห็นมากกว่านี้ แอนนี่เริ่มฝึกกู่เจิงจากตอนที่ทำงานที่พารากอน แต่แค่เป็นงานอดิเรกสนุกๆ แต่พอแอนนี่กลับไปอยู่ภูเก็ตผ่านมา สิบ ปี มันเป็นสิ่งที่แอนนี่คิดว่ามันยากมากเลยสำหรับเครื่องสาย ยี่สิบเอ็ด สายที่แทบจะไม่มีใครรู้จักในภูเก็ต ครูสอนก็ไม่มีตาก็แย่ลงกว่าเดิม แต่วันหนึ่งมันมีเสียงบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพให้เธอได้นะ มันเป็นทางรอดของเธอได้ แอนนี่เลยกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ฝึกมันด้วยตัวเองค่ะ ฝึกไปด้วยแกะเพลงไปด้วย หางานไปด้วย ส่งอีเมลหาโรงแรมทุกโรงแรมที่แอนนี่พอจะหาได้ organize ทุกที่เพจทุกเพจที่แอนนี่หาเจอ จนวันนี้มันเปลี่ยนชีวิตแอนนี่จริงๆ ถ้าแอนนี่ยังไม่มีมุมมองนี้ขึ้นมา ถ้ายังไม่มีแสงสว่างนี้ขึ้นมาในหัว วันนี้คงไม่มีนางฟ้ากู่เจิงบนเวทีนี้ แล้วก็ไม่มีนางฟ้ากู่เจิงที่เคยได้รับเชิญออกรายการมาแล้ว แอนนี่คิดว่าช่องใหญ่ทุกช่องในไทย แล้วก็ล่าสุดแอนนี่ได้รับเชิญเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้ไปโชว์ใน งานคอนเสิร์ตสร้างแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมา อีกอย่างหนึ่งที่แอนนี่ตั้งใจมากๆ แอนนี่อยากเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่ทุกคนมองคนพิการ อยากให้ทุกคนไม่ใช่มองคนพิการเป็นคนเศร้า น่าสงสาร หม่นหมอง แต่แอนนี่อยากให้ทุกคนเห็น เพราะคนพิการทุกคนที่ยืนขึ้นสู้ได้ด้วยตัวเองในสังคม พวกเราคือนักสู้ค่ะ ทุกคนคือสว่างสดใสและสวยงาม ขอบคุณมากรางวัลนี้ ทำให้แอนนี่รู้ว่าถึงแอนนี่มองไม่เห็น แต่ทุกคนเห็นแล้วว่าแอนนี่กำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าครั้งหน้ามีรางวัลอีกนะคะ แอนนี่ขอเป็นมงกุฎแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่คือนางฟ้ากูเจอคุณแอนนี่ค่ะ ทุกท่านคะในลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศรายนามผู้ที่ได้รับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านการสื่อสารค่ะ ปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นบรรณาธิการ disable dot me สื่อแรกและสื่อเดียวในประเทศไทย ที่นำเสนอให้ผู้คนได้เห็นถึงว่าคนพิการก็มีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ปรบมือดังๆ ให้กับนางสาวณรัตพรไกลเลิศค่ะ
ค่ะก็ต้องสวัสดีทุกคนนะคะในที่นี้นะคะแล้วก็อาจจะเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับตัวหนูเองนะคะตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนพิการตั้งแต่กำเนิดเลยแล้วก็หนูเองเกิดมาพร้อมกับสื่อละกันที่อาจจะบอกว่าหนูทำอะไรได้น้อยกว่าคนอื่นคนพิการดูแล้วดูน่าสงสารถึงแม้หนูจะเป็นคนพิการแต่หนูก็มีความรู้สึกแบบนั้นมาตลอดนะคะว่าตัวเองอาจจะไม่สามารถเข้าเรียนได้ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องอยู่แบบอยู่บ้านหรือว่าอยู่แบบน่าสงสารตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเติบโตมากับความรู้สึกค้านตลอดเวลาว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเราก็อยากที่จะทำสื่อเพื่อบอกเล่าว่าเราและเพื่อนๆของเราไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่น่าสงสารแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากในบางครั้งด้วยอาจจะเป็นโชคดีค่ะที่ตัวหนูเองเนี่ยได้รับโอกาสในการเข้ามาสู่แวดวงสื่อเนาะแล้วก็ ได้รับทั้งโอกาสแล้วก็ความเชื่อใจในการทำงานค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่หนูเองเข้ามาฝึกงานในฐานะคนที่ทำงานสื่อเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ประมาณ แปด ปีแล้วที่ทำต่อเนื่องมา แล้วหนูก็คิดว่าในฐานะคนที่ทำงานแล้วเราก็มีความสุขกับการทำงานและเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมอ่ะคิดว่าเราก็คงทำต่อไป ดื้อด้านทำต่อไป แล้วก็ทำไปจนกว่าจะไม่เหลือประเด็นคนพิการให้เราทำนะคะ แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้ามันไม่มีประเด็นคนพิการแล้ว เราเองก็อาจจะได้ไปทำประเด็นอื่นต่อไป แต่ในวันนี้ถ้ายังมีประเด็นนี้อยู่ หนูก็คิดว่าหนูอยากจะทำประเด็นนี้ต่อไป แล้วก็ทำให้สังคมเปลี่ยนความคิดที่มีต่อคนพิการนะคะ รับฟังแล้วก็ให้โอกาส อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่คิดแทนคนพิการ มองคนพิการในฐานะของเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมสังคมด้วยกันอย่างจริงๆนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัล แล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ คือหนูรู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องขอบคุณก็คือเพื่อนๆคนพิการทุกคนนะคะ แล้วก็พี่น้องเครือข่ายคนพิการที่ให้ได้ร่วมทำงานขึ้นมานะคะ รางวัลนี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีเครือข่ายของพี่น้องคนพิการที่เป็นทั้งแหล่งข่าว เป็นทั้งเพื่อนร่วมคิด เป็นเพื่อนร่วมทาง แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เรามีงานมีการสื่อสารต่อสังคมได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็อยากมอบรางวัลนี้ให้กับเพื่อนๆคนพิการทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของงานด้านสื่อสารมวลชนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณนราพรไกลเลิกค่ะบรรณาธิการ disable dot me สื่อแรกและสื่อเดียวในประเทศไทยที่ได้นำเสนอให้ผู้คนทุกๆคนได้เห็นว่าคนพิการก็มีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันค่ะในลำดับต่อไปกับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านสังคม สาวน้อยนักคิดบวกที่ส่งมอบพลังบวกเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหรือคนพิการได้เห็นคุณค่าในตัวเอง พร้อมทั้งยังมีเป้าหมายที่อยากจะร่วมกันพัฒนาในด้านการศึกษาให้มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำให้กับคนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ โดยที่ในปัจจุบันนี้นะคะ เธอผู้นี้ได้ดำรงตำแหน่งคณะเจ้าหน้าที่สหประชาชาติองค์การยูนิเซฟประเทศไทยค่ะ ปรบมือดังๆให้กับคุณนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของความพิการของทันนะคะ หลายๆคนอาจจะทราบข่าวและติดตามมาอย่างยาวนานพอสมควร ต้องบอกว่าวันแรกที่เราประสบอุบัติเหตุตกรถไฟฟ้าที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ถูกตัดขาทั้งสองข้างไป ตอนนั้นสิ่งเดียวที่ทันเหลืออยู่คือครอบครัวค่ะ ทันมีคุณพ่อมีครอบครัว และสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นจากครอบครัวเลยก็คือว่าครอบครัวไม่เคยมองว่าเราเป็นคนพิการค่ะ แต่พยายามจะส่งเสริมพัฒนาแล้วก็ให้โอกาสเราในการกลับไปใช้ชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ได้รับโอกาสเหล่านั้นนะคะ ทันก็ได้รับโอกาสต่อยอดออกมาจากครอบครัวก็มาเริ่มต้นที่พม.ค่ะจำได้เลยว่าบัตรประจำตัวคนพิการใบแรกทำตอนอายุสิบห้าปี แล้วก็ทำให้เหมือนเราได้รู้จักความพิการมากยิ่งขึ้นเนาะ ตั้งแต่เราได้ใบนั้นแล้วเรารู้สึกถึงสิทธิ์และสวัสดิการของเราอะค่ะ มันทำให้เรารู้ว่าจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มต้นได้จากต้นทุนที่เขามอบให้ณวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีโอกาสทางการศึกษาการเรียนต่อ แล้วก็โอกาสในการทำงานในอนาคต ซึ่งทันก็คิดว่าจากอุบัติเหตุในวันนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วเราเป็นแบบอย่างหรือเราทำให้คนพิการคนอื่นเห็นว่า ภายใต้ต้นทุนที่มันอาจจะมีน้อยนิดมากๆในวันที่เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอะเราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่ะ แต่สำหรับตัวทันทันมองว่าระยะเวลาก็เป็นเหมือนต้นทุนที่เราก็ต้องสร้างเสริมและก็ต่อยอดต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทันอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าต่อให้เราจะเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอะไรก็ตาม การส่งเสริมที่เราได้รับทักษะในการพัฒนาโอกาสจากความพิการและพื้นที่ที่เราจะได้แสดงศักยภาพของตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญ และทันก็เชื่อว่า พี่น้องคนพิการทุกๆคนก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติได้เหมือนอย่างตัวทันในวันนี้ที่ก็เริ่มต้นจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเหมือนกัน แล้วก็มาจนถึงวันนี้สามารถประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอบคุณทุกคำชื่นชม หรือพี่น้องคนพิการทุกคนที่ได้เอาเราเป็นแบบอย่างอย่างทุกวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ แล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับคนพิการที่เป็นนักสู้ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะปรบมือดังๆให้กับคุณนิชารีด้วยนะคะที่สำคัญต้องขอขอบคุณครอบครัวเป็นเอกชนะศักดิ์ด้วยนะคะที่เป็นพลังสำคัญค่ะในการสร้างแรงบันดาลใจและเป็นพลังสำคัญให้เธอสามารถที่จะมีพลังคิดบวกได้ต่อไปค่ะในลำดับต่อไปผู้ที่ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านเทคโนโลยีท่านนี้นะคะเป็นอดีตนักฟุตบอลค่ะที่ไม่ยอมแพ้พลิกชะตาชีวิตสู่นักสตรีมเมอร์ไร้แขนผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ท้อแท้และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิตค่ะปรบมือดังให้กับคุณภราดรรุ่งเรืองค่ะ
สวัสดีครับผมก็อยากจะให้กำลังใจคนพิการทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยครับผมอยากจะบอกคนพิการทุกท่านที่อาจจะเป็นไม่เหมือนกันเป็นหนักกว่าผมหรือว่าที่เป็นเบากว่าผมว่าทุกคนลุกขึ้นสู้ได้ครับผมด้วยร่างกายและจิตใจของทุกคนครับผมเพราะว่าทุกคนอาจจะเป็นไม่เหมือนกันอาจจะมีหนักเบาไม่เหมือนกันอาจจะทำได้ไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนทำได้คือลุกขึ้นสู้ด้วยกันครับผมลุกขึ้นสู้ไปด้วยกันแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมจะเดินหน้าต่อไปครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณภราดรรุ่งเรืองด้วยค่ะปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความสามารถนะคะที่เราสามารถที่จะได้รับแรงบันดาลใจในครั้งนี้ในการสตรีมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโลกของดิจิทัลหรือว่าเทคโนโลยีเองก็ตามนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นรายนามสุดท้ายกับการประกาศรายนามผู้ที่ได้รับโล่เชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจด้านศิลปะร่วมสมัยค่ะท่านผู้นี้นะคะเป็นศิลปินจิตรกรอิสระค่ะที่ได้สร้างผลงานผ่านนิทรรศการไว้มากมายอาทินิทรรศการโลกของสตรีมุสลิมนิทรรศการอาภรณ์แห่งดุนยาความฝันผืนผ้าและการเยียวยากรอาคีระหุปรบมือดังๆให้กับคุณยามีละหะยีค่ะ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน ขอกล่าวสวัสดีอาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ต้องขอบคุณทางกระทรวงพม.พก.ที่เล็งเห็นความสำคัญของผู้พิการ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ก้าวข้ามความพิการ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้ผู้พิการอยากต่อสู้ชีวิต เป็นเสมือนกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไปค่ะ ตัวเองมีความพิการทางด้านร่างกายนิ้วมือตั้งแต่กำเนิด ตอนเด็กๆรู้สึกสิ้นหวังในการใช้ชีวิตก็คือ เวลาไปโรงเรียนเรารู้สึกไม่ค่อยอยากไปโรงเรียน เพราะว่าเราเจอสภาพสังคมเพื่อนๆต่างล้อเลียนบูลลี่ต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวเองอยากไปโรงเรียนเรามีศิลปะในการเยียวยาหัวใจของตัวเอง จนถึงปัจจุบัน เรารู้สึกว่าศิลปะมันสร้างเกราะภูมิคุ้มกันจิตใจให้ตัวเองเข้มแข็งมาก เรารู้สึกว่าเราต้องขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้เรามีความสามารถทางด้านศิลปะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ เราพยายามสร้างศักยภาพของตัวเอง ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม ได้มีการเผยแพร่ผลงานตอนปี ห้าห้า ไปเผยแพร่ผลงานที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นตัวแทนของเยาวชนศิลปะที่ได้รับการคัดเลือกจากศิลปินแห่งชาติ หลังจากนั้นก็มีการส่งผลงานประกวดอยู่ทุกๆปี มีทั้งได้รางวัล แล้วก็มีทั้งได้คัดออกด้วย แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหมือนการพัฒนาผลงานของเราให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ตัวเองก็เปิดอาร์ตสตูดิโอเผยแพร่ผลงานศิลปะให้ผู้คนได้เข้าใจในเส้นทางอาชีพของศิลปินด้วยเช่นกันที่บ้านนะคะ แล้วก็มีการทำงานศิลปะร่วมกับเยาวชนผู้ด้อยโอกาส เยาวชนผู้เปราะบาง กลุ่มเด็กกำพร้า ผู้พิการ เด็กยากจนมาทำงานศิลปะกับครอบครัวของของเขาเพื่อที่จะเยียวยาหัวใจของพวกเขาเช่นกัน ความยากลำบากก็มีข้อดี ถ้าเรามีทุกอย่างพร้อม เราจะไม่พยายามดิ้นรน แล้วก็จำ keyword ของอาจารย์ศิลป์พิรศรีได้ว่าทุกคนมีความงาม เราต้องค้นให้พบ แม้จะขี้เหร่ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าฟัน หรือแม้แต่จิตใจที่งดงดงามก็ตาม เราต้องค้นให้พบ ขอขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรติณวันนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้พิการทุกคนหรือแม้กระทั่งคนทั่วไป ที่ท้อแท้ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ผ่านอุปสรรคไปอย่างได้โดยความง่ายดาย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณยามิลาฮายีด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะเธอได้มีศิลปะในการโอบกอดและที่สำคัญศิลปะของเธอนั้นยังสามารถโอบกอดพวกเราทุกๆคนด้วย จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะทุกท่านคะปรบมือดังให้กับผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับคุณฟังครับที่จบไปนั้นก็คือบรรยากาศการรับรางวัลนะครับในงานเชิดชูเกียรติผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจ Top สิบ นะครับ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับมีการชื่นชมเชิดชูแล้วก็ให้กำลังใจในการรับรางวัลของผู้นำคนพิการทั้ง สิบ ท่านนะครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก่อนที่จะจากกันไปหากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเขียนจดหมายแนะนำติชมรายการนะครับสามารถส่งมาได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับหรือทักทายกันทาง Facebook ครับพิมพ์คำว่ารวมใจเป็นหนึ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ที่ช่องค้นหาก็ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดครับวันนี้ผมอนันต์ประภาโสลำลาแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส